โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ จะมาสุ่มกาชาเปิดอีเวนต์ใหม่เลยนะครับสำหรับ เขาเรียกว่าเดือน อะไรวะเนี่ย อ๋อพฤษภานะครับแต่วันนี้ยังเป็นวันที่ 30 เมษายนอยู่นะครับ คือมันเพิ่งอัปเดตอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ ผมก็เลยอยากจะมาสุ่มเลยนะ แต่คือ ปกติมันจะต้องรอตู้ buff ไง แล้วอันนี้มันก็ตู้ buff มาแล้วไม่ใช่หรอเนี่ย ต้องบอกว่านี่มันก็ใช่ตู้ buff ไม่ใช่ปะเฮ้ยมันก็น่าจะใช่นะ 1.5% พอผมเห็นตู้ buff นะผมว่ามันน่าจะใช่ตู้ buff เลยนะมาถึงกับ buff เลยเนี่ยเพิ่มอัตรากันได้2ตัวนี้นะผมก็เลยคิดจะมาสุ่มนะครับ แล้วมันก็มีดาบจระเข้เข้ามานะ ผมก็อยากได้มากนะครับ แต่เพชรผมไม่พอนะ เพราะว่าสร้างความเสียหายแบบลงในพื้นที่แบบมันบวกอีก 1,200% น่ะ คือถ้ามีเกียร์นี้คือแบบเราสามารถทำตัวแบบด้อยหรือตัวที่แม่งโหดอยู่แล้วอะ คือโหดขึ้นเข้าไปอีกอะ สมมุติเราแบบมีตัว พลังโจมตีลงในพื้นที่ 10,000 อย่างเงี้ย บวกอีกไปอีกดิ 1,200 อะเป็น 11,000 อะ <laughs> มันไม่มีแล้ว แต่ <laughs> ผมพูดเปรียบเปรยเฉยๆนะ โอเคครับ แล้วก็มาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตัวที่ผมอยากได้ก็แค่ตัวนี้เลยโคนี่เมดนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับที่ 5 ตัวแรก ไม่ต้องรู้หรอกครับทักษะทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว เราแค่มาสุ่มเฉยๆ เพื่อให้ดูว่าเราเกลือหรือเปล่าป้าบ เลดแรปเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็มีตั๋วทั้งหมดประมาณ 120 130 135ป่ะตีอย่างเงี้ย ผมก็สุ่มอีก 125 130 130 ตั๋ว ก็สุ่มได้แบบพักนึงอ่ะ แล้วก็ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวละครตัวใหม่หรือเปล่านะครับ ชุดฟ้ามูล เราจะไม่รอมันหมุนแล้วนะ คือถ้ามีโอกาสได้แบบอารมณ์ผมได้ผมก็ปั๊บ เนี่ย อย่างนี้ไง มันก็ได้เกลืออะไรเงี้ย <laughs> ปั๊บ เอ้า เฮ้ย ID ซีรีส์2 ID นั้นไม่เห็นมา งงอ่ะ อะไรอ่ะ ID อื่นไม่มาแต่ ID นี้มาเฉยเลย ID หลักผมมา ผมเบื่อว่ะ โอ้โห อะไรอ่ะ ซีรีส์ปั้น ID ใหม่ ซีรีส์ ATK Reborn ไม่มานะครับ สุ่มไปต้องเยอะ ID นี้สุ่มกี่ครั้งนะ สุ่มกี่ครั้งนะ เฮ้ยมันสุ่มกี่ครั้งวะเนี่ย ไอเราเปิดด้วยเลนแรปเตอร์หรือเปล่า ลืมแล้วอะหรือเราเปิดด้วยมือวะ ผมจำไม่ได้วะ ประมาณ 3-4 ครั้งเนี่ยผมลืมละ แต่คือมันได้เลยอะ 3-4 ครั้งหรือ3หรือ4ครั้งวะ งงละ ตอนแรกผมมีเท่าไหร่วะ 130 130 เดี๋ยวลบ130ก่อน แม่งลืมเลย แม่งสุ่มน้อยจัด สุ่มเท่าไหร่อะ 24 ตัวนะครับ 4 ตัว 4 ตัว ตอนแรกเรามี 132 แม่งได้ง่ายจัดความจำสั้นเลยทีเนี้ย <laughs> ดูดีเราได้แล้วอะตอนนี้ โอ้โห เฮ้ย ไอดีไอหรือว่าเราต้องมีตัวละครที่ดีก่อนนะครับตัวละครมันเลยจะต้องตามมา <laughs> มันไม่เหมือนแบบแต่ก่อนแล้วที่ว่าไอดีใหม่แล้วมันจะได้ตัวละครที่ดี กลายเป็นว่าเราต้องมีตัวเยอะๆนะครับ แล้วถึงจะได้ตัวละครง่าย โอ้โห สุ่มไป 20 ตัวได้แล้วนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ไหนๆก็ได้แล้วเราก็มาลองดูนะครับว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ skill แรกมันก็จะยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับ แล้วก็ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูนะครับ 30% แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,300 ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ แล้วก็โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครว่องไวนะครับความเร็วไว เอ๊ะ ความเร็วเร็ว ความเร็วในการโจมตีเร็ว เคลื่อนที่ก็เร็วนะครับ พูดง่ายๆก็เขาก็โจมตีมาปุ้ม แล้วก็ข้างนู้นก็กระเด็นนะครับ พอกระเด็นแล้วถ้ามันติด skill ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูตัวที่2ของตัว mage มาใส่ skill ซ้ำมันก็จะโดนง่ายกว่าเดิมนะครับพูดง่ายๆว่าถ้า skill เปิดดีอะ skill หลังๆก็จะเล่นง่ายครับ ส่วน skill ที่2 mage ประจำก็คืออัญเชิญโคนี่ mage นะ ก็คืออัญเชิญตัวเองนั่นเองนะครับ อีกตัวนึงมา ส่วน skill ก็พอๆกันนะครับ แต่แค่ลดอัตราการหลบหลีกอะแค่5วิ แต่ skill แรกของเราอะ7วิ แต่ไออัญเชิญตัวเราอีกตัวนึงมา ตัวก๊อปปี้เราอะมันแค่5วิ แล้วก็โคนี่ตัวเนี้ยที่อัญเชิญมาจะไม่ได้รับผลรับ item อุปกรณ์ พูดง่ายๆก็คือเป็นตัว mage เปล่านั่นเองนะครับ ยิ่ง stack เราสูง เราใส่เกียร์ คือเกียร์มันจะไม่ช่วยเลยนะครับ มันคืออุปกรณ์ใช่ไหมล่ะที่เราเรียกกันว่าเกียร์ ใช่ เนี่ย อุปกรณ์ เนี่ยนะครับ มันก็เหมือนเนี่ย พูดง่ายๆก็เหมือนเรียกตัวเนี้ย โดยที่ไม่ได้ใส่อุปกรณ์เลยสักช่องนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ เหมือนมันเรียกเอาตัวมาแทงหรือเปล่านะ ทรงนี้นะครับ แล้วก็มี skill นี้ก็คือต่อต้านนะครับ ใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นนะ ก็คือเมื่อศัตรูแบบ buff แร่อะเราก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้งอะประมาณนั้นนะครับ ส่วน skill ที่2ก็ขัดขวางให้ความสามารถต้องบอกความสามารถที่2ก็ ขัดขวางการสร้างกองทัพนะครับ ก็ลดความเร็วในการสร้าง ranger ของทีมตรงข้ามนะ ก็คืออัตราการผลิตแบบต่างๆมันช้าลงอะจำนวน ranger อะ เวลาเหมือนเขาจะแบบสมมติสร้าง10วิมันก็จะแบบเพิ่มไปอาจจะเป็น12 13วิอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วน skill พิเศษ9ดาวก็จะมีต่อต้านทักษะมืด ความสามารถที่ยังไม่ได้รับ มีโอกาสทำให้การต้านทักษะของศัตรูมืด ศัตรูธาตุมืดหรอ ต่อต้านทักษะมืด มีโอกาสทำให้การต้านทักษะ ของศัตรูธาตุมืดไม่มีผลเมื่อโจมตี อ๋อพูดง่ายๆก็เจาะโล่นั่นเองนะเจาะโล่ธาตุมืด พูดก็เหมือนอะไรนะเจาะโล่แท้งมืดอย่างนี้มั้ยช้างอย่างบาวช้างเงี้ยก็โดนเจาะแบบทักษะการต้านของบาวช้างก็สู้ไม่ได้นะครับ ส่วนนี้ก็ต่อต้านการยิงน้ำแข็งอันนี้ก็สร้างร่างโคลนอันนี้ก็โจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ รอบนี้ผมแบบได้ง่ายมากเลยอะ ไม่ได้ง่ายธรรมดานะแบบโคตรโคตรง่ายอะง่ายจัดๆอะ <laughs> ง่ายจริงๆนะ หรือว่า ID ผมมันจะถูกกลืนกินเป็น ID แสงมืดไปแล้ววะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่า ID ผมมันเป็นตัวละครธาตุแสงเฮ้ยไม่ใช่ธาตุแสงดิสายว่องไวผมเยอะนะตัวเยอะๆเนี่ยเห็นไหมผมมีแต่สายว่องไวนะเนี่ย สายว่องไวผมมีแต่สายว่องไว เราต้องดูอะไรวะเลเวลดิอันนี้เนี่ยเห็นไหมสายว่องไว ID ผมอะมีแต่สายว่องไวงั้นเนี่ย สายว่องไวแบบจะสุ่มได้สักส่วนมากคิดว่า เนี่ยขนาดไอ้นี่ยังมาได้เคียวกะยุคก่อนอะ เนี่ย สายว่องไวงั้นแน่โธ่นี่ยังมาเลยสายว่องไวเนี่ย <laughs> ว่องไวหมดอะ มีแสงมืดไหมเอ่ยไหนวะลองดูแสงมืดสิ เนี่ยเห็นไหม มาหมดเลยเนี่ยสายว่องไวอะ แต่ไหวพริบผมก็ถือว่ามีจุดสูงสุด2ตัวแล้วนะก็คือมี บาวล็อกกับ บอสมืดก็ครบเซต ไหวพริบก็เลยแบบไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่นะครับ เนี่ยยังมีเทนกะมาด้วยเลย จอมมาร ส่วนแท้งก็เยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะแท้งก็เยอะเหมือนกันแล้วตกลงขาดตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> อ๋ออยากได้เกียร์แท้งไหนวะตัวแท้งต้องกดอะไรวะอ๋อสายพลัง เนี่ยก็ได้ตัวท็อปมากิโนคิมันจิโร่นิดหน่อย แล้วก็นี่ ไทจิ เลม ประมาณนี้ครับจากที่ดูเมื่อกี้ก็ทำให้รู้ว่าสายว่องไวผมน่าจะเยอะสุดแล้วในทีมโคตรเยอะ มันก็เลยสุ่มได้ง่ายมั้งก็คิดไปเรื่อยนะครับ <laughs> ID นี้กลายเป็นแบบ ID แบบ ได้ง่ายเฉยเลยเพิ่งเปิดอีเวนต์มาแบบไม่กี่นาทีนะเนี่ยเป็นไงเวอร์ปะโคตรเวอร์อะ <laughs> ได้แล้วอะ ได้แล้วเหรอ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ